อืม โอ้คันยังอยู่ มุมนี้จะปล่อยมันไว้สักพักครับ เดี๋ยวให้หันกลับมาตีใหม่ลองตีมุมนี้ก่อน ตีล้างสาย กัดตรงใหญ่เลยนี่ โดนแน่ตัวนี้ อืม โอ้คันยังอยู่ โอ้โห เออไม่แปลกใจทำไมถึงคันถึงหักฮะ หัก พันปลายไกลป่ะวะ โอ้โห ตกปลาราคาแพงแล้ว ดีปลาอยู่ โอ้โหใจจริงตัวนี้ โอ้โหตลัดหลุดพอดี โอ้โหหลุดหมดเลยคราวนี้โอ้โห สองโลได้ครับตัวนี้ โอ้โห ใจมากครับตัวนี้ โอ้โหจะเทียบกระสอบก็ กล่องอันนี้ที่อีก ฝากไว้ด้วยครับกัดเป็น Hunter ZR ครับ คันหักไปเลย โอ้โห ถือว่าคุ้มครับคันตัวนี้ที่ใช้มา นี่ครับ ZR โอ้ ตกปลาราคาแพง เรียบร้อย หักเสียงดังรั่นมากๆ ZR สุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยครับกับผมนักขุนสายยืดคนหลังคันครับกับ ปลาช่อนนาไซ โอ้โหโลกว่าเนี่ยตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับ ZR ไม่รู้จะพูดไงคันหัก กลับบ้านนะเนี่ย สุดยอด